อายุน้อยร้อยล้าน MillionViews by BigCamera ในยุคที่ใครๆ ต่างลุกขึ้นมาสร้างโอกาสให้กับตัวเองในโลกโซเชียลมีเดีย จึงทำให้มี Content Creator เกิดขึ้นมากมาย และสร้างเป็นอาชีพที่สามารถสร้างรายได้อย่างมหาศาล อายุน้อยร้อยล้าน ร่วมกับ BigCamera พามาพบกับ สี่ Content Creator ทั้ง Starvingtime กูรูด้านอาหารเรื่องกินเรื่องใหญ่ Influencer อย่างไปกันนะ ที่เชี่ยวชาญเรื่องการท่องเที่ยว หรือจะเป็น beauty blogger อย่างซาวทิส ที่มีคนติดตามกว่า หนึ่ง ล้านคน และร้าน Hoff Store ตัวจริงเรื่องแฟชั่น ที่จะมาแชร์เทคนิคการทำ Content ให้ได้ล้านวิว พร้อมกับเครื่องมือที่ช่วยให้ใครๆ ก็สามารถเป็น Content Creator ได้อย่างมืออาชีพ และลงมือทำได้ง่ายๆ ด้วยตัวเอง
ผู้ชมครับวันนี้ผมพามาพบกับพี่ใหญ่ครับ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องอุปกรณ์นะฮะในการทำ
ครับผม
Content หรืออุปกรณ์กล้องจาก BigCamera ครับ
ครับผม
ยุคนี้เป็นยุคที่พวกเราสามารถสร้างสรรค์งานในแบบที่เราอยากทำแล้วก็เผยแพร่ลงโซเชียลมีเดียที่สำคัญที่สุดนะฮะสามารถทำธุรกิจมีรายได้เป็นของตัวเองได้อย่างแน่นอน
ก็วันนี้เองเนี่ยนะฮะได้ข่าวว่าเราจะมีนักรีวิวร้านอาหารชื่อดัง ผมก็เลยเตรียมอุปกรณ์สำหรับการทำ
ครับผม
Content เพื่อให้ได้ภาพที่ดีขึ้นได้เสียงที่ดีขึ้นใช้อุปกรณ์ที่มัน compact ที่สุด แต่ว่าได้งานที่ดีที่สุดเรียกว่า good for great เลย
ก็นี่
อ่าน้องภูมิสวัสดีครับน้องพลอยสวัสดีคร
สวัสดีครับ สวัสดีคัรับ
บนี่ครับพี่ใหญ่ครับนี่คือ content creator เรื่องอาหารที่เรียกได้ว่าดังที่สุดนะฮะ
ครับผม
Starvingtime มีผู้ติดตามกว่า สี่ ล้านคนนะฮะ Starvingtime ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
เราเริ่มจากเพจอาหารนะครับ ตัว Starvingtime ก็เริ่มมาประมาณ
อืม
สี่ห้า ปีแล้วครับ
น้องพลอยเป็นพิธีกรเป็น content creator เป็นไงครับเข้าสู่วงการนี้ได้ไงครับ
ค่ะ พลอยต้องบอกกันเลยว่าพลอยไม่ค่อยพูด เราก็ต้องฝึก แต่ว่าเหมือนเราต้องพัฒนาตัวเองด้วย
อ่
อ๋อ
จริงแล้วพลอยพยายามคิดว่ากล้องตัวเนี้ยเป็นเพื่อนของเรา
า
เราก็จะมองกล้องแล้วแบบเฮ้ยคุยกับเพื่อนนะ
อ๋อ
ต้องมีสคริปต์ล่วงหน้าไหม
ก็มีวางสคริปต์ไว้บ้างค่ะ ว่าเราจะพูดอะไรบ้าง
ครับ
มีเนื้อหายังไงบ้าง
อ่า
แต่ส่วนตัวแล้วก็คือพูดออกมาจาก
ครับ
เราจริง
อืม
อ๋อตอนนี้มียอดวิวประมาณกี่ล้านวิวแล้วครับ
Average ยอดวิวเราประมาณเดือนละ ยี่สิบ ล้านวิว
เดือนละยี่สิบล้าน
เดือนละยี่สิบล้าน
เพจดังขนาดหลายร้อยล้านวิวนี่นะครับถ่ายกันแค่นี้เองเหรอครับเนี่ย
ๆใช่ค่ะ
น้องพลอยใช้อันนี้ถ่ายจริงๆเหรอครับ
ใช่ปกติพลอยใช้กล้องตัวหนึ่งกับ wireless อีกตัวหนึ่งไม่พลอยก็ถือแบบเป็น GoPro ไปเอง
อ่
ครับผม
พลอยจะต้องถืออาหารมือนึงถือกล้องมือนึงแล้ว
าอ่า ครับ
ครับ
มือพลอยก็จะแบบเริ่มล้า
นะแล้วผู้หญิงตัวเล็ก ๆ แบบนี้ถือกล้องแบบนี้ แต่วันนี้เองเนี่ยพี่ใหญ่เองมีเตรียมอุปกรณ์สำหรับการเป็น
อ่า
Content Creator นะฮะก็จะเป็นเรื่องของอุปกรณ์พวกการสั่นกับเรื่องของเสียง จะทำยังไงให้ภาพของเราได้นิ่งขึ้นเสียงของเราดีขึ้น
ครับ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะพลอยอยู่ที่ร้านซูชิวังหลังแล้วนะคะ
เอ่อ
ก็ประมาณนี้มือก็จะสั่นๆหน่อย
อะไรกันนะ อ๋อ
อ่าก็ส่วนใหญ่เองเนี่ยปัญหาของ Content Creator ที่เจอเนี่ยนะครับคือเวลาที่ถ่ายวิดีโอถ่ายมาแล้วเนี่ยภาพมันจะไม่นิ่ง บางทีเราก็ต้องหลบคนหลบไปหลบมานะ
ใช่
ครับ
หลบสถานที่แบบนี้วันนี้พี่ใหญ่มีตัว gimbal ซึ่งเป็นอุปกรณ์กันสั่นหรือบางคนก็จะเรียกว่าไม้กันสั่นแต่ก่อนเนี่ย
ครับ
gimbal มันจะมีแบบเป็นตัวใหญ่ๆนะครับแต่ตอนนี้เองเนี่ย gimbal เหลืออยู่ตัวแค่นี้ นิดเดียวเล็กๆ มันจะช่วยให้งานของเราดู professional มากขึ้น อย่างเวลาที่เราโยกอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะเนี่ย
เฮ้ย
อ๋อ
<laughs> เราโยกไปเนี่ยกล้องก็จะใช่มันเหมือนจะบินได้กล้องก็จะอยู่ที่เดิมอยู่ตลอดเวลาต่อมาเรื่องของเสียงเราจะเรียกว่าไมค์
เหมือนลอยได้เลย เหมือนเล่นกลเลย ฮะ
shotgun ข้อดีของไมค์ shotgun คือเป็นไมค์ทิศทาง
ครับผม
เพราะฉะนั้นเขาจะเก็บเสียงด้านหน้า เน้นเสียงด้านหน้า ตัวนี้ก็จะเป็นไมค์ wireless
ข้อดีคือเราเดินไปไหนก็ได้
อ่า เดินเข้าเดินออกไม่มีปัญหาหมุนซ้ายหมุนขวาไม่มีปัญหา
อ่าตอนนี้นะครับอุปกรณ์กันสั่นเพื่อภาพนิ่งมีแล้วไมค์อันนี้มีแล้วไวเลสมีแล้วพร้อมไหมจะไปถ่ายที่ไหนดี
ครับ
พร้อมค่ะเดี๋ยวลงไปถ่ายข้างล่างเลย
เป็นไงบ้างครับน้องพลอยไปลองมาแล้วไอ้การสั่นไหวเนี่ยมันทำดีให้ดีขึ้นจริงไหม
จริงๆภาพออกมาสวยมากเลยนะคะเวลาพลอยเดินนี่คือตามหน้าพลอยตลอดเลยค่ะ
เออ
คือภาพมันจะ smooth ขึ้นนะฮะภาพมันจะ
ครับ
smooth ขึ้นแล้วมันไม่มี jerk จังหวะที่เราเราก้าวเดินอะ
เรื่องภาพไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องเสียงเมื่อสักครู่นี้พี่ใหญ่เลือกอะไรให้ครับ
ก็เป็นตัวไมค์ wireless นะฮะซึ่งข้อดีของมันก็คือมันจะตัดพวกเสียงรบกวนใช่ไหมนะครับ
ครับ
คือเสียงที่พลอยฟังออกมานี่คือคมชัดมากเลยค่ะนี่นะคะทุกคนเป็นร้านที่พลอยชอบมากๆชื่อว่าร้านวังหลังเบเกอรี่นะเพราะว่าตอนนี้คนเยอะมาก
พอเราใช้เป็น wireless เนี่ยเสียงเราจะดังอยู่ตลอดเวลา
ครับ
เสียงมันก็จะชัดชัดกว่าเสียง ambient รอบข้าง มีอุปกรณ์แค่ชุดนี้เราสามารถที่จะทำงานวิดีโอดีๆ แบบมืออาชีพออกมาได้นะครับ
ครับ
เพราะอย่างบางคนเองจะรู้สึกว่าการที่จะเริ่มทำคอนเทนต์เนี่ยอุปกรณ์เป็นเรื่องยากไม่รู้ว่าจะเริ่มประกอบยังไง ก็สามารถที่จะไปปรึกษาได้ที่ร้าน BigCamera สองร้อย กว่า สามสิบ สาขาทั่วประเทศ
และนี่คือหลักฐานของความสำเร็จจาก Starving Time ครับขอบคุณมากเลยนะครับ